นี่วงไม้
วงไม้วงไม้
อ๋อวงไม้นะฮะ
เออ
เรียกเสียงกรี๊ดได้เยอะทีเดียว
มีเพียบเลยครับเดี๋ยวเราจะเนี่ยภาพเพลงมาให้ได้ดูกันเรื่อยๆเลยนะฮะสำหรับใครที่พลาดไปเมื่อคืนนี้นะครับ
นะ นี่วง
นี่ครับพี่โป้โยคีเพลย์บอยครับนักร้องขวัญใจเด็กแนวนี่อันนี้หายหน้าหายตาไปนานตอนนี้เขากลับมาแล้วนะกับอัลบั้มชุดใหม่นะครับผมมี
อ๋อ
Tattoo Color ด้วยนะครับ
ลูกโป่
อันนี้ The Rich Man Toy
ง ริชแมนทอยใส่หูกระต่ายเหมือนเราเมื่อ
นี่
คนนี้เขาแนวมากเขาแนวมาก
วานนี้เลยเออ
อันนี้เรียกว่ามันไม่มีเมมเลยนะเต้นกันแบบเอลเคล็ดเลยนะฮะสำหรับ
ค่ะ
Rich Man Toy นี่นะฮะก็เด็กแนวอีกเหมือนกันนะครับ
อ่ะ
โอ้โห
โอ้เป็นไงล่ะหูกระต่ายล้าง่นำ
นี
นี่โอ้
นี่อ๋อ
คนขับ
ออนออนเพลงออนออน
ออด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  The Rich Man Toy นะฮะ
นี่แททูคัลเลอ
นี่แหละครับน้องจิม Tattoo Color ขนเพลงสนุกสนานมาเพียบเลยนะฮะคือเรียกว่าไม่ว่าจะอยู่ตรงจุดไหนอ่ะมีความสุขกันหมดทุกคน
ร์ ค่ะ
อ่
ใช่
แน่นอน
า
นะครับสเลอร์สเลอร์แน่นอนถ้าเต้นแบบนี้
เคยลองงาน
นี
อ่่า เดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศดูนะว่าสนุกสนานขนาดไหน
โอ้โห
น่ารักอ่ะ
เป็นไงล่ะ ทั้งคืนเลย
เห็นบอกว่าเต้นกันจนเป็นลมเลยนะ
เป้คุณเป้เป็นลม
จริงเหรอครับ
จริงๆคุณเป้เนี่ยนอกจากเขาหล่อข้ามคืนแล้วก็เป็นลมข้ามคืนด้วยนะ
ตายแล้ว
งานเยอะหรือเปล่าครับ
ใช่นั่นน่ะสินี่เป็นลมเป็นลมเห็นไหมดมยาดม ไม่ไหวแล้ว โอ้โห
เต้นแรงไปนิดนึงลมใส่เลย
ลมใส่เลยขนาดนั้นเลย
ไม่เป็นไรนะครับเมื่อกี้เต้นเยอะไปหน่อยครับ
ลองไปฟังเสียง
นิดนึง เดี๋ยวระวังนิดนึงครับ ทำไมมันเป็นไงมอง มันเป็นเพลงอาถรรพ์มากครับเราเต้นเพลงนี้ที่ไรเป้จะเป็นลมทุกครั้งครับ ยังครับยังครับ ก็เป็นเรื่องของสุขภาพและการฝึกซ้อมมากกว่าครับ คนที่ร่างกายแข็งแรงอย่างผมกับน้องบูบูก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้เท่าไหร่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรข้ามไปข้ามไป
นี่จริงๆถ้าใครเคยจำกันได้นะเป้เนี่ยเป้เซโลงานเนี่ยเขาก็เคยแบบเซโลงานจนตกเวทีมาแล้วก่อนหน้า
อ่าฮะ
ใช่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 
นี้
เป็นคนที่เฟรมได้ตลอดเวลา
เป็นข่าวออกมา
แล้ววันนี้ก็คือเป็นลมอีกยังไงเนี่ย
เป็น
จะรอดไหมเนี่ย
เพลง ที่เขาบอกเลยเพลงนี้เพลงอาถรรพ์ของเขา
เออ
อ่ะ ไปที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตกัน
อ่าไปไหนต่อ
อีกที่หนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูกัน
บ้างนะคะก็เป็นอีกแหล่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะ
ก็
เรามีอีกที่หนึ่งก็คือที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
อ๋อ ใช่ค่ะซึ่ง
เดี๋ยวเราจะได้ดูกัน
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าเรายังไม่ได้ดูพลุที่เซ็นทรัลเวิลด์เลย
เออ
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
นี่เขาก็มีการจุด
เดี๋ยวให้ดูพลุก่อนให้ดู
นี่พอห้า20
พลุ
20 วิ 19 วิ
ช่วยกันเขาดาวนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ครับก็ท่านผู้ว่ากทมนะครับ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรแล้วก็เหล่าศิลปินนักแสดง
อื กระต่ายเต้นด้วย
อ๋อก้าวกระโดดมีกระต่ายกันด้วยโอ้โหก็ต้องกระโดดกันแบบนี้หน่อย
อ๋อ
กระโดดเอาเลิกเอาชัยไงปีหน้าก็จะกระโดดรับทรัพย์กัน
เออ ใช่ เออ ซับก็กระโดดมาหาเรานี่ครับ
อ่า
บรรยากาศการจุดพลุนะฮะอลังการ
สวยมาก
สวยงามมากๆค่ะ
นี่เป็นการเก็บภาพจากมุมสูงเลยนะ
ใช่
เขาขึ้นไปจุดบนเพดานไม่ใช่สิหลังคา
<laughs> มันไม่อยู่บนเพดาน
หลังคาเซ็นทรัลเวิลด์เลย
อ๋อ
โอ
เพดาน
สวย้มาก คนแน่นเหมือนกับทุกๆปีนะคะคือชาวกรุงเทพที่แบบไม่รู้จะออกไปไหนงั้นเราไปเข้าดาวร่วมกันดีกว่า สวยมาก
นี่
ตอนแรกคิด
อ่ะ
สวยค่ะสวย
ว่าคนกรุงเทพจะน้อย
โอ้
งานใหญ่เยอะมาก
เยอะ
เยอะอยู่
เยอะค่ะ
ผมบอกว่ารถไฟฟ้านี่นะติดแบบโอ้โหคนแน่นมากรถไฟฟ้าติดทีเดียว
รถไฟฟ้าติดเลยเหรอ จะเหลือ
มันแน่นคนแน่น
อ้าว เราก็คิดอยู่ถ้ารถไฟฟ้าติดนี่แย่แล้ว
โอ้ยนี่
อลังการไม่แพ้ที่ไหนเหมือนกันนะ
สวย
อ่า
คะ
อ๋
โอ
โอ้อันนั้น้ก็จะเป็น
อ
สุดยอดมาก
ยเต้น
บรรยากาศที่เซ็นทรัลเวิลด์
อลังการไม่แพ้กันเลยทีเดียว
ใช่ ค่ะ
เหมือนกันที่พัทยานะ
ไม่ได้เห็นยังไม่ได้เห็นกันอยากเล่าบ้างอีกที่หนึ่งนะคะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ
เออ ครับ อ่า
ที่นี่นะคะก็มีกองทัพศิลปินจาก
นี่
RS นะคะก็ไปร่วมสร้างสีสันแล้วก็เฉลิมฉลองความสุขกันนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นบรรยากาศที่ฟิวเจอร์พาร์คนะคะกับงาน
ครับ
Happy Together Countdown 2011 นั่นเองค่ะศิลปิน RS นะคะที่ก็ขึ้นเวทีมาเนี่ยโหเขายกกันมาเกือบยกค่าย
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไอน้ำนะคะวงเฟมัสนะคะอาร์ตฟลอร์นะคะน้องโฟน้องมดน้องหวายซีมัทนาวีนะคะเคโอติกเฟฟางแก้ว321ก็มาเหมือนกันนี่ค่ะก็ลองไปดูภาพบรรยากาศการคนก็เริ่มหลั่งไหลกันเข้ามานะคะ
มีมดคอนเสิร์ตนะ ครับ
มีซันตาคอร์สรับหน้างานด้วย
ใช่ ตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับ
ใช่ที่นู่นก็จะมีการเหมือนตกแต่งสถานที่ให้สวยงามนะคะคนก็จะมาร่วมกันถ่ายภาพกันเป็นที่ระลึกนะคะเพื่อก้าวเข้าสู่ปี
ถ่ายภาพ
2011 นั่นเองค่ะ นี่ค่ะก็มาดูบรรยากาศนะคะก็จะมีศิลปินนะคะ
ครับ
นี่ก็จะเป็นไอ้น้ำ
ไอ้น้ำ
ขวัญใจ หนุ่มสาวโจ๊ะ
ใช่
ไอ้น้ำเขาบอกว่าเขามาที่นี่เป็นที่แรกนะเพราะว่าต้องไปรับงานต่อมีงานต่อด้วย
ช่วงนี้ศิลปินงานเข้า
ใช่ค่ะช่วงเทศกาลแบบนี้รับทรัพย์การกระโดดรับทรัพย์ทรัพย์ก็กระโดดเข้ามา
ครับรับทรัพย์ ใช่ เออ
ค่ะ
แล้วนี่ อ๋อยังเป็นไอ้น้ำอยู่นะคะ
ยังเป็นไอ้น้ำอยู่ค่ะ
นี่
นี่แล้วก็ปล่อยบรรยากาศให้ดูกันเต็มๆเลยนะคะคนก็สนุกสนานกันเหมือนกัน
อ่าฮะ ประมาณใครใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นน่ะเนาะ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้นะคะงาน ไอ้น้ำค่อนข้างจะฟุกเอ้ยไม่ใช่ฟลุก ให้สิ
ใช่นะ
ให้นะ ฟลุกไอ้คน ไอ้คนอ่ะ
เขามีฝีมือ
โอเค เขามีฝีมือมากเพราะว่าเขาก็มีไปเล่นต่อที่
ที่ไหนครับ
เอางี้เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์น้อง RS กันดีกว่านะคะ
เมื่อกี้ไม่ได้รับแค่งานเดียว
ใช่ค่ะเดี๋ยววิ่งไปต่ออีกงานหนึงแถวรามอินทราค่ะ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้เรียกว่าช่วงโกยหรือเปล่า
ก็ใช่ด้วยเพราะว่าเป็นเทศกาลแบบทุกที่เขาก็จัดงานปีใหม่รื่นเริงกันอะไรเงี้ยเราก็แบบอยากเป็นส่วนหนึ่งของ
ใช่
ของทุกที่
ของทุกที่อ่ะ
ไม่เอาของทุกที่เลยดีกว่า
ก็เลยรับ
สูงสุดกี่งานต่อวันคะ
จริงๆแล้วเคยประมาณ3 งานค่ะแต่ว่าเหนื่อยมากก็เลยบอกพี่ไอซ์ว่าวันหนึ่งขอ2 งานพอค่ะ
แล้วช่วงปีใหม่แบบมีแอบเสียดายไหมคะคนอื่นเขาได้สนุกสนานกับครอบครัวเราสองคนต้องทำงานกอบโกยกันค่ะ
ไม่เราขนครอบครัวอยู่ที่นี่แล้วค่ะก็พาคนที่บ้านมาอยู่ที่นี่แล้วก็เหมือนแบบจริงๆแล้วเวลาแบบเราเจอเพื่อนเนี่ยหรือว่าจะสนุกสนานกันมันเมื่อไหร่ก็ได้เราไม่ได้มีงานทุกวันเดือนนึงเต็มๆไม่ได้มีทุกวันก็เอาวันว่างค่อยไปเจอค่ะ
ก็ความจริงเรามาที่นี่ก็เหมือนไม่ได้ทำงานเนาะเพราะว่าก็มาเขาดาวน์ร่วมกับทุกๆคนเยอะแยะมากมายด้วย
ใช่เพราะว่าไม่ใช่แค่ พวกเราจากบางแก้วแต่ว่าเป็นเพื่อนๆศิลปินหลายๆคนด้วยที่มาด้วยกันก็เหมือนกับว่าได้มาเจอเพื่อนๆด้วยแล้วก็ได้มาเจอแฟนๆด้วยค่ะ
สำหรับปีใหม่นี้นะคะ ขอให้เพื่อนทุกคนนะคะ สวยขึ้นหล่อขึ้นเรียนเก่งขึ้นแล้วก็ขอให้เพื่อนทุกคนเนี่ยสอบผ่านนะคะ อะไรที่เราทำแล้วเป็นทุกข์หรือว่าอะไรที่ทำให้เราเสียใจก็ทิ้งไว้กับปีที่แล้วนะคะ มาเริ่มต้นปีใหม่ด้วยรอยยิ้มกันเถอะค่ะ
สำหรับพี่แป๋วกับน้องฝนนะฮะก็
น้องฝน
เขาชอบซื้อมากๆมาวันนี้ไม่มาแล้วครับ <laughs> ก็ยังไงก็หวังว่าขอให้สุขภาพดีนะครับปีนี้ก็ขอให้ทั้งคู่นะพี่แป๋วแล้วก็น้องฝนก็มีความสุขมากๆนะครับคิดอะไรก็ขอให้ มีแต่อะไรดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ
ส่งความคิดถึงเนี่ยผมไม่ว่า แต่ไม่เข้าใจทำไมเรียกน้องฝน <laughs> น่ารักมาก
ก็ขอบคุณ
ไม่น้องฝนนะ
ว่าไง
ขอบคุณน้องซีด้วย
<laughs> นะครับ
ที่ เรียกว่าน้องฝนนะคะ
ฝากความคิดถึงกันมาแล้วก็อวยพรปีให่ม่กันนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเมื่อคืนนี้เช่นเดียวกันนะครับตอนรับศิลปิน
ใช ค่ะ ค่ะ ค่ะ
RS นะฮะ
ค่ะทีนี้ก่อนที่เราจะไปวันนี้เดี๋ยวเราจะไปพักเบรกกัน
ครับ
ด้วยเพลงของน้องกัน แล้วเดี๋ยว
หน้าหายไปไหนอ๋อเตรียมตัว
น้องกันหายตัวไปแล้วแล้วเดี๋ยวพอกลับมาเนี่ยเราก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูบรรยากาศการเฉลิมฉลองของเมืองนอกแล้วจะพาไปดูด้วยว่าดาราดังๆระดับโลกเนี่ยเขาไปฉลองกันที่ไหน
ใช่ โอเคส่วนตอนนี้นะครับมอบความสุขโดยน้องกันเดอะสตาร์กับเพลงกันเอง
เผยความจริงมาเถอะแยกเปิดแล้ว เรากันเองอยู่แล้วโทษเรื่องเอาใหม่ไหมครับ
ไปเลยไปเลย
จะรักไม่ใช่เรื่องผิดยังไง บอกมาเธอจะคิดยังไง คบกันมานานแล้วอยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบมาเบาๆได้ไหมจะมอบใจให้เธอทันที ไกลกันได้อีกนิดนะชิดกันได้อีกหน่อยนะ ว้าวโอ้โอ้ว้าวโอ้ ถ้าอยากชิดกันทำไมไม่บอก ไม่เอาพูดมาจะได้หรือเปล่าล่ะ อยากกระแสให้กระแสไม่ต้องมัวกระเซ้าขอแค่เธอนั้นเอ่ย ที่อยากหอมกันเพียงเธอนั้นบอก จะยืนแก้มซ้ายเธอหอมเลยเอาแดนเซอร์เลิกทำเฉยใจแบบนั้นให้ผมคืนมันเคยชัดเจนเลยดีกว่านะ เรากันเองอยู่แล้วโทษกันแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกมาเธอจะคิดยังไง คบกันมานานแล้วอยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบมาเบาๆได้ไหมจะมอบใจให้เธอทันที อ่ะพี่แก้มเดือดตาครับพี่แก้ว ต่อไปเป็นพี่แก้มร้อง
คุณต้องรับไว้นะคุณ รักกันเลยนะ อย่าลองอย่าหลอกให้ฉันดีใจ หากคุณยืนรักไป คุณต้องรับไว้นะคุณ
เรากันเองอยู่แล้วโทษเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกมาเธอจะคิดยังไง คบกันมานานแล้ว อยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบเบาๆได้ไหมจะมอบใจให้เธอทันที จะมอบใจให้เธอทันที เลย เย้ ขอบคุณครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆค่ะ
อ่ะเช็คไมค์
เฮ้ยเหมือนไม่ไม่
ครับผม
ไม่หรอไม่หรอ
จ้า โอเคอันนี้เป็นต่างประเทศ
ต่างประเทศต่างประเทศ
คุณครูสอบถามเนี่ยมาทุกทีไม่สามารถ